วัสดีผู้ชมทั้งหลาย วันนี้ผมมาเล่น 99 คืน แต่ผมไม่ได้ทำอันนี้เพื่อไว้คอนเทนต์ส่วนใหญ่ผม แต่ผมได้เจอกบในเกมนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ากบน่าจะออกไปจากเกม หลายคนน่าจะคิดไปแล้ว แต่แทนผมมาเจอกบได้ คือกบน่าจะไม่ได้ออกจากเกมนะผู้ชมทั้งหลาย แต่คราวนี้ผมแค่จะมาเล่น 99 คืนแบบธรรมดา แล้วก็ผมก็ยังตกใจถึงได้เจอกบ ผมคิดว่ามันออกไปจากเกมแล้วนะครับ คราวนี้ผมแค่จะต้องตกปลาไว้กุญแจ ผมได้ 3 อันไปแล้วครับ ผู้ชมทั้งหลาย ผมแค่ดูสักอย่างอยู่ ก็เดี๋ยวผมค่อยเอากุญแจนั้น ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเปิดประตูได้เปล่า แต่ผมลองดูว่ามันเป็นยังไง โอเค น้ำมัน ใส่นี้ ลองดูว่าผมได้อะไรจากกล่อง อ๋อใช่ ผมใช้อาชีพ Brawler แปลว่าผมใช้อาวุธระยะไกลไม่ได้ครับ เช่นปืนหรืออะไรแบบนั้นนะครับ ตอนนี้มาเป็นอัปเดตแพะ ผมไม่เคยทำวิดีโอ 99 คืน แต่ผมก็วันนี้ผมมาทำ ผมได้อะไรนะ นี่คืออะไรไม่ นี่คืออะไรก็ไม่รู้ นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะผู้ชม ส่วนใหญ่ผมไม่รู้ว่านี่คืออะไรส่วนใหญ่ ผมจะลองเอาติดตรงนี้ มันจะมีคนใช้ระยะไกลสองคน โอเค คราวนี้ผมจะลองดูว่าจะได้อะไรจากกล่อง ผมใช้ไม่ได้ปืนระยะไกล คราวนี้นี่คืออะไร โอ้ไม่นะ โจรมาบุก ผมต้องรีบกลับไปที่ไฟ โอเค ผมต้องรีบแล้ว เอาเดี๋ยว โอ้ ผมหายไปไหนอะ ไม่นะ ต้องไปหาอีกแล้ว โอ้ ผมทำยังไงแล้วคราวนี้ ผมมีไอเดียก่อน โอเค ผมต้อง คราวนี้ผมจะต้อง ผมซื้อ ผมต้องหาอะไรอื่นแล้ว ผมต้องหาอาวุธผมอะยังไง ไม่ใช่แล้ว น่ารัก อะไรอะ เฮ้ย นี่มันเป็นตึกที่มันมี กล่องสีแดงนะครับทุกคน โอเค เฮ้ย นี่ไงทุกคน ผมจะรีบเอา ลองดูว่าผมได้ ผมได้ผลน่าจะดีนะครับ แต่ผมก็อยากเอาดาบแดงนั้นครับ ผมลงไปทางนี้ไม่ได้ โอเค ผมรอดแล้ว นั่นลาวา ผู้ชมผมจะลองลงไปให้ได้ เค้ก นี่คืออะไร อ๋อ คราวนี้อะไร ผมจะทำอย่างไรแล้วอะคราวเนี้ย ผมอยู่ข้างบนแล้วกัน ผมไม่อยากตายเพราะแพะ กระโดดกระโดด แพะกูป้อมหนึ่ง ผมรอด ไปก่อน ลองดูว่าผมตายหรือไม่ แพะมาแล้วนะผู้ชม ผมรอดเพราะผมอยู่ข้างบน ผมน่าจะไม่รอดแล้วเพราะ ผมไม่ปลอดภัยแล้วครับ ผมไม่อยากลงแล้ว ไม่นะ ไม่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  อันนี้ไม่ดีเลย ผมไม่ปลอดภัยแล้ว ตรงลง โอเคผมกินได้ นี่คืออาหารฟรีนะผู้ชม ผมอยากรู้ว่าผมจะเอากลับมายังไง ผมฆ่าสองคนนี้ได้ ผมจะเก็บคนนี้แล้วก็เอานี้ไป ผมกินไม่ได้ ผมแค่ต้องหาทาง โรงพยาบาลผมน่าจะปลอดภัยมั้ง คำว่ามั้ง ผมต้องรีบหนีแล้ว ผมต้องรีบเอาของแล้ว ไม่ได้ โอเค คราวนี้ผมต้องเข้าไปในนา ทำไมผมแค่เจอเค้กตลอดเลย ผมก็จะตายอยู่แล้วเมื่อกี้ พอจากนั้นผมก็เจอเค้กเลย ผมก็เจอนี่เลย โอ้ย นั่นเป็นผืนผมใช้ไม่ได้ ตาย โอเค ผมแค่ต้องรออยู่นี่ โอเค ผมแค่ต้องแอบอยู่ตรงนี้ โอ้ ไม่ ผมแค่จะรอ ผมทนได้หมดเลย โอ้ไม่ 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค ผมรอด ไว้ก่อน ถ้าผมไม่ผิด ถ้าผมไปตรงกลางจากแบบเรือตรงนู้นนะ ผมน่าจะได้เจอกับแคมป์ไฟของผม ผมไม่ถูก ผมน่าจะเริ่มใกล้เจอแล้ว ผมได้แล้ว ผมจะเอาหมีเก็บเป็นสลิง ผมจะเอาน้ำมัน โอเค ผมรอดได้อยู่ โอเค ผมต้องการอาวุธอีกอันหนึ่งแล้ว ผมต้องสร้างอาวุธดีๆ ตอนนี้ผมจะมาดูตรงนี้ ผมจะรอดไหมนะ ผมแอบตรงนี้ก่อน โอเค ผู้ชมทั้งหลาย คราวนี้ผมแค่ต้องหาอาวุธดีๆ นั่นคือกบ ผมลองฆ่ากบนะ ฆ่ากบ ผมแค่วิ่งดีกว่าเถอะ เช้านี้ผมไม่รู้จะทำอะไร โอ้ไม่นะ น้ำมันจะหมดอยู่แล้ว แล้วก็ยังไม่ช่วยเด็กสักหนึ่งตัว ผมต้องลาก่อนนะหมี โอเค คราวนี้ผมก็แค่จะเปิด นี่ไม่ได้ยินแล้วนะผู้ชม ผมไม่ได้เปิดตรงนี้ ผมคือไฟไม่เป็นไร ขอเสียงไฟครับ โอ้โห ไม่รอดแน่ ผมมี2 นาทีถึงหาน้ำมัน ไม่ครับ ผมจะลองแอบในบ้าน ต้องรีบแล้ว ผมกินทัน โอเค 55 วิ ผมลองดูว่าผมมีน้ำมันเปล่า แต่อีใช้ไม่ได้อะ ผมไม่สนใจแล้ว ผมแค่ใส่นี้ไปเลย แค่สักห้าอันผมใส่เข้าไปในไฟ อันที่เหลือผมจะใส่เข้าไปในไฟ ยังไม่ช่วยเลย ผมต้องทำกำแพงสักหน่อยนะ นี่ไม่ดีเลยนะผู้ชม กวาง พาผมไป เอาไม่กวาง กลับมานี่ โอ้ โอเค นี้น่าจะช่วยผมได้ ผมต้องรีบกินแครอทนี้ละ ถ้าทุกอย่างที่ผมเห็นถึงจะต้องช่วย โอเค ฆ่ากระต่ายให้หมด ต่อไปจากนั้นผมต้องกินเข้าไป แล้วก็คราวนี้มันก็ยังมีนั้นเหลือใช่ไหม ผมก็ต้องแค่เอามันมา แล้วก็ผมก็จะเอามันติดอยู่ตรงนี้ นี่มันเป็นวิธีดีมากเลยนะผู้ชม โอเค ต่อไปนะ ผมก็จะเอา ที่ผมน่าจะไม่รอด ที่ไฟผมน่าจะไม่รอด ผมมีไอเดียอยู่ โอเค ผมรู้สึกปลอดภัยขึ้นหน่อย โอเค ต่อไปตามผมจะต้อง ผมต้องเก็บอาหารเยอะที่สุดให้ได้ เก็บอาหารในถุง ผมจะได้กินเมื่อไหร่ตอนที่ผมหิวในเกม
เดี๋ยวผมเจอผู้ชมครั้งหน้า นี่ไม่จบนะครับ แต่ขอติดตามและไลค์ด้วยนะครับ นี่ผมใส่ไว้นี่เฉยๆ เพราะตอนสุดท้ายผมไม่ได้พูด
โอเค ผมจะต้องรีบหนีละ โอเค ผมน่าจะรอดได้ใช้วิธีนี้มั้ง ผมคิดอะ เฮ้ย วางมัน ไม่ ผมจะไม่ยอม ต้องหาของป้องกันให้ดี ต้องหาของป้องกัน ตายซะ คืออันนั้นมันไว้จบไว้ตอนที่ 1 ของ 99 คืนนะผู้ชม